บรรยากาศแหลมบาลีไฮนะครับ ณ เวลาตอนนี้นะครับ ตอนเย็นๆนะครับ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือตรงท่าเรือแหลมบาลีไฮนะครับ อยู่ฝั่งติดเขาอะครับ เนี่ยครับ อยู่อย่างสงบเลย เรือจอดนิ่งกันหมดเลยนะครับ เหมาะเนาะ บรรยากาศตอนนี้นะ เหมาะเหมาะ แล้วก็มีอ่าคนเปิ้นก็ไปยืนอยู่จุดชมวิวข้างบนป้ายใหญ่ๆเนาะครับท่านผู้ชม แต่ท่านผู้ชมคงมองไม่เห็นเนาะ เพราะว่ามันตัวเล็กๆอะครับท่านผู้ชม Pattaya City นะครับ เหมาะขนาดเหมาะแต่เหมาะว่านะครับ กับบรรยากาศพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินเนี่ยนะ โอ้โห สีเนี่ยนะ สดใสงามงามงามแตะงามว่า ตรงนี้ก็คือหลังเขานะครับ ขับรถเล่นหาดนาจอมเทียนดีกว่าเนาะ คลิปนี้ขับอ่าตลอนเลาะไปทั่วเลย
แถวแถวจอมเทียนอ่ะอ่าเวลาเรามาพักผ่อนมานั่งเล่นมาดูบรรยากาศนี่นะ ชอบมาตอนแลงๆมากันตอนเย็นๆน่ะจะบรรยากาศดีขนาดอ่ะ บ่าวแจ๊คก็ชอบไปที่จอมเทียนช่วงเวลายามแลงๆอ่ะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพอบรรยากาศจอมเทียนด้วยกันเลยนะครับ
ข้างหน้านี้เลี้ยวขวาก็ไปอ่าลงหาดนาจอมเทียนนั่นนะครับ แต่อ่าตอนนี้เขากำลังปรับปรุงถนนอยู่เนาะ ก็คงจะเข้าไปไม่ได้ เพราะต้องไปเข้าซอยอื่นนะครับ เนี่ยตรงนี้เข้าหาดนาจอมเทียน ไม่เป็นไร เรารู้ทาง บ่าวแจ๊ครู้ทางครับ ทางหลง
ถนนสายสองจอมเทียนตรงที่บ่าวแจ๊คขับรถตรงนี้นะครับเจริญขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับสวยงามขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับตรงเนี้ยครับตรงนี้นะครับขับรถนี่นะม่วนม่วน
เมื่อวานเบาแจ็คก็ขับรถมานะครับ เดี๋ยวเบาแจ็คจะขับรถไปอ่า สุดทางเลย สุดทางจอมเทียนเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆหาทางลงก่อน หาทางเข้าก่อน ครับตอนนี้ก็เวลาห้าโมงห้าสิบสองนาทีนะครับ บริเวณชายหาดนาจอมเทียน เดี๋ยวขับรถตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับไปสุดทางเลยเนาะ โอ้ตรงนี้สวยอะ แต่ไม่เป็นไรบ่าวแจ็คถ่ายรูปไว้เยอะแล้ว ก็ไม่ถึงว่าขั้นจะขั้นเงียบเนาะก็ยังมี นักท่องเที่ยวมานั่งเล่นกันอยู่ ก็แค่เพียงแค่ไม่เยอะเฉยๆ
ไหนๆมาแล้วเนาะขับรถให้ไปสุดทางนู่นเลยเนาะ ตามบ่าวแจ็คไปเรื่อยๆเลยครับ
ครับตรงนี้ก็ขับสุด ชายหาดจอมเทียนแล้วนะครับก็อยู่ประมาณนี้แล้วตรงฝั่งขวานี้เขาทำกำแพงกั้นในตรงนี้นะคือเขากำลังปรับปรุงอยู่เนาะ ตอนแรกบอกแจ็คกะว่าจะมานั่งตรงนี้ครับท่านผู้ชม แต่เขากั้นเราก็มองบรรยากาศตรงนี้ไม่เห็นเดี๋ยวเราย้อนกลับดีกว่า ไปเลี้ยวเข้าตรงโน้นดีกว่า ตรงนี้สวยอยากถ่ายรูปตรงเนี้ย เรือเรือเรือพระอาทิตย์จะตกแล้ว เนี่ยพระอาทิตย์จะตกแล้วอ่ะ อืม งาม อากาศก็เย็นเย็นไม่ใช่เย็นหนาวนะเย็นแบบหนาวนะคือเย็นสบายสบาย โอเคเลยอะครับ ไปต่อเนาะไปต่อขับรถต่อครับ นะครับท่านผู้ชมบรรยากาศตอนนี้นะครับโอ้โหแบบฟินสุด สุดๆเลยนะครับ อ่าก็มีคนมาขุดหอยเล่นขุดหอยเอาไปกินเนี่ยเนาะแล้วก็บางคนก็มาตกปลา เดี๋ยวปิดเครื่องกันมาเสียงมันดังให้ฟังเสียงอาเสียงคลื่นดีกว่า เนี่ยโอ้โห จ๊ะเอ๋ งามงามพอนะ
ฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่งเหมาะ ได้สักห้าขวดเนาะ <laughs> แล้วก็ต่อแหมหกขวดอีนะ ตึงแบบปิกบ้านเนอะ <laughs> ยันแจ้งเลยนะ สิบเอ็ดขวดพอดีเลยนะครับ สิบเอ็ดรอดอหน้ากะ <laughs> ยันแจ้งอ่ะ อืม โห คุ้ม ขับรถมาเที่ยวคุ้ม โอเค ไปต่อ
ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอดมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกคลิกทุกคลิกทุกกำลังใจเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ